ตู้เย็นหม้อหุงข้าวนะเยอะมากเลย
อ่า
แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็
ใช่แล้ว
ชิง
นี่ชิงรถจักรยานยนต์ค่ะ
รถจักรยานยนต์ครับ
ใช่แล้วถือว่า 20 บาทนี่คุ้มมากเลยนะครับ 20 บาท 20 บาทแรกเนี่ยสามารถจับคูปองเขาเรียกว่ารูปเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกปิงปองเนี่ยตรงนี้ได้นะครับลุ้นรางวัลไปเลยนะครับ ส่วนหางบัตรเนี่ยตัดมาแล้วเขียนชื่อแล้วหย่อนลงไปนะครับ สามารถลุ้นรับรางวัลรถจักรยานยนต์ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะประกาศผลวันสุดท้ายค่ะวันที่ 7 นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ใช่แล้วนะครับใครเดินผ่านไปผ่านมานะครับ ผมมาร่วมทำบุญกันได้นะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ เราจะ
มอบให้ฝากกันถ่ายครับ
ใช่แล้วครับพี่ Jack <laughs> นะ
ค่ะ
ช่วยกันนะ
ครับผม
ไข่กินไข่เจียวแล้วความจำดีอย่างนี้นี่เอง
นะ
นะ
20 บาทครับ20 บาท
20 บาทค่ะ
ใช่แล้ว
ครับให้มาก
20 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับผมให้มากกว่านั้นก็เอาไปหลายใบหน่อยเออ20
ใช่
บาท
ตอนนี้ทุกคนถ่ายรูปกันอย่างเดียวและยืนยิ้มกันอย่างเดียวนะครับนะ เดินเข้ามาซื้อก็ได้เลยนะครับ ผมวันละ20 บาทเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ
20 บาท
ไม่แน่นะใกล้สงกรานต์และปีใหม่ไทยต้องลองเสี่ยงโชคกันนิดนึง
แต่อาจจะโชคดีนะนี่มีจักรยานยนต์นะครับ
บางทีอาจจะได้จักรยานยนต์ก็ได้
มีรถจักรยาน
ครับถ้า
นี่
ยังไงได้โชคแล้วก็
มาค่ะล้วงกระเป๋าค่ะ
ครับผม
ล้วงค่ะ
ล้วงเลยครับ
กี่ใบคะ
ล้วงเลยหยิบเงินเข้ามาเลยนะครับ5ใบใช่ไหมครับ
5ใบค่ะ
5ใบนะครับสุดยอดมากนะครับ 100 บาทแรกมาแล้วนะครับ
เย้ใครซื้อใจบุญด้วยเฮงๆค่ะ
ครับ
กี่ใบคะ5ใบ
5ใบได้อีก5 ใบครับ
5 ใบค่ะ แต่พี่ๆที่